อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อ
อะไร
น ไม่นอนกับพ่อวันนี้นอนกับแม่กุ้ง bye bye พี่เกล ไปวิ่งนี่เร็วเร็วเร็ว ไปค่ะทุกคนอีกแล้วค่ะ <laughs> เกลลี่จะไปนอนห้องแม่กุ้งกับดีไซน์นะคะเดี๋ยวให้พ่อไปส่งนะ ไปค่ะพ่อเดินไปส่งทันว่าทันว่าต้องเบาๆนะ
นี่ค่ะห้องเกลลี่ห้องพิเศษ
ไปไปส่งดิ ธันวาชอบใจมากเลย เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพรมนะทุกคนมันจะนุ่มมากการเดินโอ้โหตีลังกา <laughs> เออใช่ใช่มันจะนุ่มๆโอ้ยสะดุดสะดุด
กิ้งได้ตลอดเวลา ไม่คิดว่าเลย
มันเป็นที่เก็บอ่าเก็บหมอนเก็บผ้าห่มใช่ใช่
อ๋อ
น้องไปก่อนแล้วอะ น้องไปก่อนแล้ว
เหมือนแบบ ห้องตัวเองอะ
<laughs> ตื่นเต้นเดี๋ยวเคาะประตูก่อนนะ เผื่อแม่กุ้งกับพ่อป่องเขากำลังอาบน้ำอะไรอยู่อ่ะ
กดเลยกดเลย
ไป
มาพอแล้ว
อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อ
อะไร
นโอ้ โอ้ ไม่นอนกับพ่อวันนี้นอนกับแม่กุ้งไปเป็นลูกแม่กุ้งสองวันละ
จุ๊บด้วย
<laughs> ไป bye bye พี่เกลจะให้แม่เข้าไปส่งข้างในไหม
บาย
ให้แม่เข้าไปส่งข้างในไหม
มามา
อ่ะไปไปนอน ดูพ่อป๋องหลับแล้วมั้งพ่อป๋องอะ แม่กุ้งอาบน้ำอ๋อพ่อป๋องอาบน้ำ
อาบน้ำ ไล่ผมอยู่เลยไม่ได้ยิน
อ๋อพี่เกลเอาเอา Care Bear มาตรงนี้เหรอคะอ๋อก็เอา Care Bear มาไว้ตรงนี้นะทุกคน
ป้าเขาเอาแคร์แบร์ยืนให้เกลอะ
<laughs> อ๋อใช่ไหม
เขามาทำความสะอาด
แม่ก็ว่ากลับมาห้องแบบโอ้สะอาดเลย
ห้
ใช่ใช่ นี่
องเราแบบ เอ๊ะทำไมมีตุ๊กตาไอ้ตัวนี้หลายอันจัง
ของแม่ยิ่งกว่านั้นของแม่ยิ่งกว่านี้อีก <laughs> อ่ะโอเคทันมาไปไปเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ก่อน
ไอ้จีจีโน
อืมอาจจะจุดโน้นี่นะบ๊ายบายพี่เกล
บ๊ายบาย
อย่าอย่าตื่นเช้าเกินนะพรุ่งนี้พ่อป๋อง
โอเค
<laughs> ขับรถเช้าถ้าเกิดตื่นก่อนก็อยู่นิ่งๆเงียบๆเข้าใจไหมลูกเล่นโทรศัพท์ไปเบาๆไปทำมาไปเข้าห้องเรา
โอเค
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บพี่เกลก่อนจุ๊บพี่เกลก่อน จุ๊บ ไปเดี๋ยวเราจะกลับห้องกันแล้วทันมาครับเร็ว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 
พี่ใจพี่เจมา
นี่ดูธันวาทุกคน <laughs> ออกมาจากห้องนะคะ ลุกขึ้นธันวาเร็วขี่หลังพ่อไหม หลังพ่อเอา ให้พ่ออุ้มดิให้พ่ออุ้ม <laughs> ไปวิ่งนี่เร็วเร็วเร็ว พ่อแบงค์แกล้งพี่เกลนะกดกิ่งเขาไปทั่ว ไปไป ธันวาสนุกเลยธันวาสนุกเลยโอ้มีพิซซ่ามีไก่ทอดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สนุกไหมคะพี่แก้ว
สนุกมากเลย
สนุกมากเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้หนูไปทำอะไรมาคะ
ไปเล่นสไลเดอร์
เรือสไลเดอร์กับล่องแก่งใช่ไหม
ใช่
โอ้โหไปเดี๋ยวเราไปตะลุยกันเลยค่ะไปเลย
ไปเลย
นี่นะคะพ่อเบนกับเกลลี่ไปแล้วค่ะล่องแก่งล่องแก่งนะคะ โอ้โห ธันวาสนุกเลยธันวาสนุกเลย
นี่ขาขอบตั้งเลย
อุ้ยโยกอย่ารุนแรง
ไปไป
ไปไป โอ้ยแดดร้อน
บ๊ายบายนะ
อุ้ยมดมดมดไก่หน้ามดไต่หน้าไม่เลย เฮ้ยโยกข้างหน้า เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าไม่เป็นไรเขาไม่กลัวโยกด้านด้านไปดิดิด้านไปดิดิอุ้ยด้านไปดิดิโยก โอ้ยเหมือนลูกหมาเลย ทำไมมันปิ้นทางอย่างเงี้ยโยก ทำไมไม่ปิ้นทางดีๆ
แต่ละคนมันเหมือนลูกหมาตกน้ำจังอะ
เออโดนน้ำพุเมื่อกี้โอ้โหจบเลย โย วักวักดิ เอ๊ะ
อืม ลูกหมาตกน้ำของจริง
ของแท้เลย
นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเกลลี่ก็กำลังไปเล่นสไลเดอร์สีส้มนะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคนหรือว่าจะเป็นอันใหญ่ดีไปอันใหญ่ดีกว่า ไปเลยค่ะทุกคน เราต้องนอนนะคะไม่งั้นไม่งั้นไม่ลื่น โอ้ ว้าว โอ้เสียวมากเลย
มาเลยมาเลยโอ้ยเขาเข็นนะเขาเข็นเขาเข็น หนึ่งสองสาม อะไรครับอะไรครับอ๋อยืนได้ยืนได้โอ้โห
ทัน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 ไปลอยมาหรือยังไปลอยมาต้องจับไหมล่ะ
มาต้องจับขอบไว้โชว์โชว์โชว์ยืนในน้ำ
ลอยแล้วเหรอ
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราไปตะลุยสวนน้ำมาตอนนี้เราอยู่ที่สระน้ำกันนะคะเออที่นี่นะคะเขามีสองสระแบบแบบสองแบบเลยนะคะทั้งทั้งสวนน้ำนะคะแล้วก็มีสระว่ายน้ำให้เด็กๆได้ว่ายเล่นกันด้วยนะก็จะไม่ลึกนะสามารถเล่นได้ทั้งเด็กแล้วก็คนโตเลย <laughs> สนุกไหมคะ สนุกมากนี่นะคะทุกคนโซนด้านนู้นก็จะเป็นสวนน้ำของเด็กเล็กนะคะอ่าเหมาะสำหรับครอบครัวใครที่สนใจนะสามารถเข้าพักได้ที่โรงแรม เดอะริเวอรี่บายกาตะธานี นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้สั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอาหารมาเสิร์ฟแล้วนี่โอ้มีพิซซ่ามีไก่ทอดเยอะแยะมากมายเลยนะคะเกลลี่กำลังทานข้าวอย่างอร่อยเลยพี่ใหม่เป็นไงคะเล่นน้ำเสร็จแล้วก็มากินติดขอบสระฟินไหมคะ ฟินมาก <laughs> เออต้องมีเครื่องดื่มใช่ไหมปกติอะเวลาเราไปที่ไหนอะเขาก็จะไม่ให้เอาอาหารเข้ามากินติดขอบสระอ๋อแต่ที่นี่สามารถกินได้นะคะทุกคนนี่